สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีครับวิธีการถอดน็อตตัวนี้นะครับ น็อตตัวนี้นี่เวลาที่เรา ไม่ได้ขันนานนะครับมันจะชอบเป็นสนิมแล้วก็มันจะแน่นนะครับมันจะขันไม่ค่อยออกนะครับ นะครับเวลาขันนี่ไขควงแบบนี้นะครับมันจะขันแล้วหัวมันจะเสียนะครับหัวมันจะรูดนะครับ หัวมันจะเสียเพราะว่ามันจะแน่นนะครับมันเป็นสนิมนะครับ นะครับ หัวมันจะรูดนะครับ ก็ให้เราใช้วิธีการตอกนะครับ ตอกเพื่อกระตุ้นให้มัน กระตุ้นให้มันออกง่ายๆนะครับ เราจะใช้ไขควงตัวนี้นะครับ ไขควงตัวนี้ตอกเข้าไปนะครับ พอตอกเสร็จแล้วเราจะใช้เบอร์แปดนะครับในการขันนะครับ นะครับ ตอกอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ตอกให้มันกระตุ้นให้มัน ให้มันสั่นนิดนึงนะครับกระตุ้นแล้วก็มันก็จะ ไขออกนะครับ ถ้าเราไม่ต่อนะครับมันจะขันยากนะครับตัวนี้ นะครับ นะครับ แล้วก็จะใช้วิธีนี้ในการขันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ บางคนใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่ ก็คือว่าถ้าเราใช้ตัวนี้มัน มันจะทำให้ หัวมันเสียนะครับหัวมันรูดนะครับ เมื่อก่อนเคยใช้ตัวนี้นะครับตัวตอกตัวตอกตัวนี้นะครับ พอตอกแล้วหัวมันจะรูดก่อนนะครับมันยังไม่ออกนะครับมันจะรูดนะครับ ก็เราก็จะใช้วิธีการเราจะไม่ใช้ตัวนี้นะครับเราจะใช้ อ่าน็อต เราจะใช้ตัวนี้เปล่าๆนะครับ แล้วก็ใช้เบอร์แปดเนี่ยนะครับเบอร์แปดขันเลยนะครับ พอมันเริ่มออกได้แล้วเราก็จะขันได้ปกติแล้วนะครับใช้ไขควงขันธรรมดานะครับ นะครับ ถ้ามันไม่ออกจริงๆนะครับเราต้องได้สกัดนะครับ หาไขควง ปลายแหลมๆนะครับตัวนี้นะครับสกัดออกก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้ามันออกแล้วแล้วก็ ขันได้เลยนะครับแต่ถ้ามันไม่ออกเราก็จะได้สกัดนะครับผม นะครับ เราจะถอดมาเติมน้ำมันเบรกนะครับ เพราะว่ามันเบรกไม่อยู่นะครับน้ำมันเบรกน่าจะหมดแล้วนะครับ นี่ครับ สำหรับการถอดน็อตตัวนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับเพราะว่าน็อตที่ใช้ไปนานๆมันจะเป็นสนิมนะครับ มันจะทำให้มันแน่นนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ